ขยะที่เกิดจากโครงการก่อสร้างนะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ เช่น งานฐานราก หรืองานระบบก็จะมีปัญหาของขยะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ปัญหาที่เราพบเจอในกิจกรรมก่อสร้างของเรานะคะ ก็จะมีพวกเศษขยะนะคะ ขวดพลาสติก ขวดแก้วนะคะ เศษลวด กระดาษลังต่างๆ ที่มาจากตัวผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็เลยเห็นปัญหาจุดนี้จึงทำให้เกิดโครงการธนาคารขยะเกิดขึ้นนะคะ สำหรับโครงการ Standard หัวหินนะคะ ก็เราก็จะให้ทางคนงานนะคะ ที่อยู่หน้างานเนี่ยจัดเก็บพวกขยะ ขวดพลาสติก ขวดแก้ว เศษลวดจากที่เกิดจากการมัดเหล็กเนี่ยนะคะ แล้วก็พวกกระดาษลังต่างๆ ที่มีอยู่หน้างานเนี่ยนำเก็บคัดแยกไว้นะคะ แล้วก็จะนำมาแลกเป็นคูปองเงินสด เพื่อนำไปแลกเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะ
ราคาแต่ละไซต์ก็จะไม่เหมือนกัน มันจะอยู่ที่แต่ละไซต์จะกำหนด ถ้าเราอยากได้ราคาดี เราก็ต้องแยกขยะตามประเภท เช่น ขวดพลาสติก เราก็ต้องแยกขวดพลาสติกใส แล้วก็ขวดพลาสติกขุ่น ขวดพลาสติกขุ่นจะมีราคาที่ถูก เราต้องแยกกัน แต่ถ้าเรามารวมกันอะราคาก็จะน้อย
ส่วนของกำไรนะคะแล้วก็จะนำมาทำกิจกรรมเพื่อคืนสู่ให้กับคนงานของเรานะคะ เช่นกิจกรรมแลกของรางวัลในช่วงปีใหม่ค่ะ กิจกรรม Morning Talk ค่ะ
เงินที่เหลือจากการแลกของจากคนงาน เราก็ให้พนักงานที่เขาแบบทำความดี เช่น ช่วยทำความสะอาดในพื้นที่หน้างานของไซต์งาน เราก็จะมอบของอาจจะเป็นขนมน้ำหรือว่า M100 ต่างๆ ให้คนงานหน้างานครับ
โครงการธนาคารขยะนะคะ ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ คนงานก็มีความกระตือรือร้นตื่นเต้นในการที่จะเก็บขยะ แล้วก็คัดแยกขยะมาแลกสิ่งของนะคะ ยกตัวอย่างอย่างถ้าเราเดินไปหน้างานแล้วก็จะไม่เห็นพวกเศษขยะเกลื่อนที่อยู่หน้างานค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยขวดแก้วนะคะพลาสติกนะคะก็จะเสียบอยู่ตามแผ่นชีทพายตามแผ่นเหล็กอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็บางทีมันแตกมันก็ฝังอยู่ในดินนะคะทำให้เกิดอันตรายหรือว่าอุบัติเหตุได้นะคะกับคนงานแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือเดินลงไปเนี่ยไม่มีแล้วนะคะหรือว่าแม้กระทั่งเดินเข้ามาจากหน้าประตูโครงการเนี่ยก็จะไม่มีขวดหรือว่าอะไรฝากตามถนนอะไรแล้วค่ะเพราะว่าคนงานเขาก็จะเก็บเข้ามาค่ะ
6 เดือนที่ผ่านมานะครับเราสามารถขายขยะนะครับได้ถึง 12,088 กิโลกรัมนะครับหรือลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 19,092 กิโลคาร์บอนหรือเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้นะครับ 2,094 ต้นหรือคิดเป็นพื้นที่สีเขียวก็คือ 10 ไร่นะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ได้จากการทำโครงการธนาคารขยะครับ